เอาล่ะ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วย วันนี้ครับอยู่กับผมคนเดิมครับภูในรายการที่มีชื่อว่า pugreen channel เหมือนเช่นเคยแต่ก่อนอื่น ผมขอกินนมก่อนนะครับนะ ทุกคนไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ควรกินนมนะครับ เสริมสร้างกระดูกและแคลเซียม ถึงนี้มันจะนมเปรี้ยวก็เถอะ แน่นมจืดมันกินแล้วจืดอะ มันจืดต้องกินนมเปรี้ยว เปิดคลิปหมาอะไรวะเนี่ยทุกคนวันนี้ก็กลับกันมากับช่องเบอร์แรนอีกแล้วนะครับ ห่างหายไปนานกับช่องนี้นะครับนะ ผมก็ไม่ได้ reaction ช่องนี้มาเป็น เดือนนะมั้งเนี่ยน่าจะถึงเดือนนะหลักเดือนนะทุกคนนะกับช่องนี้เบอร์แรนตอนนั้นผมค้าง ไว้ที่ตอนที่ 84 ตอนนี้มีถึง 93 EP แล้ว ก็ท้าความเดิมตอนที่แล้วทุกคนใน EP ที่ 84 เราจะได้เห็นพวกกลุ่ม Skibidi Toilet นะครับ มันคุยกันครับ มันประชุมวางแผนอะไรสักอย่าง ซึ่งมันบอกว่ามันจะไปหาจีเหลี่ยมเหรอ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าต่อจากนี้เป็นยังไงหรือ เป็นยังไงกันแน่ เพราะผมก็จำในเรื่องไม่ได้แล้วนานแล้วนะทุกคนนะแล้วผมไม่ได้ย้อนกลับไปดูด้วยไง แต่ความทรงจำยังมีอยู่ไงว่ามันประชุมวางแผนกันว่าไปคืนชีพจีเหลี่ยมเหรอ โอเค และดูจากปกตอนที่ 85 แล้ว เดาว่า น่าจะ พวกไททันทีวีน่าจะอัปเกรดร่างมาให้โหดขึ้นกว่าเดิม เพื่อจัดการในเจ้ามันเรียกว่าอะไรตัวร้ายหลักในซีรีส์เนี่ย ช่างมันละกัน โอเค ก่อนรับชมคลิปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเคาะกระดิ่งผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าครับ Let's go โอเค เปิดมามันอะไรวะเนี่ย ชิบดิ เหมือนเป็นการทดสอบนะทุกคนนะ ทดลองกับพวกคิบี้สักอย่าง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทดลองอะไร และนี่คือ เป็นเครื่องจิ้มเหรอ โอ้แกตายแน่ ให้เป็นพวกเดียวกันเหรอ หรือว่ายังไง โอ้ โอ้โหล้างสมองคิวไปดิได้ อย่างนี้ก็ล้างสมองตัวใหญ่เป็นพวกได้เหมือนกันเลย แต่โอ้ มากันใหญ่เลยเว้ย นี่ไงเจ้า skeleton อันนี้ Necromancer Necromancer ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด บุกมาถึงไททันทีวีแล้ว นี่ทีวีแมน มาละ โอ้ดีไซน์ตัวละครเท่มากเลย ถือว่าเท่อยู่ แต่จะสู้กับเดคอมเมนเซอร์ได้ พูดว่าอะไรวะ น่าขับชะมัดแกจะสู้กับฉันได้กันเหรอฮะ ไม่ โอ้โหหนึ่งก็ดูอนิเมะ แล้วก็จบแล้วทุกคนนะโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับจะเป็นการต่อสู้ต่อจากตอนที่แล้วหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ต้องมันแน่ๆ เฮ้ย เฮ้ย เนโครเมนเซอร์จะเอาชนะไม่ได้เลย โอ้โหไม่สะกิดเลย คนกินปากนมตด <laughs> ไม่ใช่คนกินปาก เฉยๆครับเฉยๆโอ้ย แสงสีขาว ดีนะผมใส่แว่นอยู่เลยไม่เป็นไรใส่แว่นกรองแสง ฮะอะไรเนี่ย มาตุยหลังโอ้โห เรียกพวกเลยสินี่ โอ้โห ผมว่ามันย้อนกลับมาตามสูตรสไตล์การปาของตัวร้ายแบบนี้มันต้องควบคุมได้แล้วก็ย้อนกลับมาทุกคนเชื่อผม ดูอนิเมะมาเยอะ อ้าวไม่ใช่เหรอ เอ้ยมันต้องวนกลับมาแทงข้างหลังเลย ไม่ไงมันต้องวนกลับมาแทงข้างหลังแน่ๆหัวเราะว่ามันยังมีแผนอยู่ นี่อะไรโอ้ยนี่มันลอกเข้าไปนี่หว่าแผนการชั่วร้ายได้เหอะ แอบลักลอบเข้าไปพวกตัวเล็ก แย่แล้ว อ้าวนี่ไงมาละ โอ้โห ทำลายจากภายใน ได้ พูดว่า ขอโทษนะทุกคนผมแปลภาษาอังกฤษไม่ออกเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดผมขี้เกียจผมอาจจะไม่ได้ทำซับแปลไว้ให้ เหมือนว่าถามที่อยู่ของอะไรสักอย่างทุกคนนะถามที่อยู่ของอะไรสักอย่างแล้วไอ้ตัวนี้ก็บอก เหมือนพวกมันกำลังพยายามตามหาบางอย่างแต่เอ้ยอันนี้กลายเป็นพวกนี้แล้วไงพวกของฝั่งต่อต้านแล้วก็เลยหลอก คือพยายามหาจีเหลี่ยมปะ ฮะ กองทัพ หัวส้วมแบบมีร่างเนื้อแบบมีตัวคน แล้วมันมองมันใช้ตาตรงไหนมองว่ามันใช้รูคอหารมองเหรอ ฮะ เอ้ยไตไททัน มาแล้วออกลงแล้วไตไททัน พุ่งไปแล้วพระเอกมา แล้วก็จบ โอเค ตอนต่อไปไตไททันปะทะยานแม่ของ Skibidi Toilet แน่เลยนี่ไงจริงด้วยที่มันบุกมาเพราะว่าพยายาม มาเอา G-Man กลับไป อัปเกรดใช่ไหมของฝั่ง Skibidi อ่ะ เพราะว่าพวกต่อต้านเราจับ G-Man มาทดลองอยู่และไอ้ฝั่ง Skibidi มันก็พยายามมาเอา G-Man กลับไปฟื้นคืนชีพนะถ้าที่เรา ฟื้นคืนชีพแล้วก็อัปเกรด ความหวังสุดท้ายของพวก Skibidi นี่ไง พวกมันมาละ แต่ผมก็ยังข้องใจอยู่มันมองเห็นยังไงแต่ก็คงคล้ายๆสปีกเกอร์แมนแหละแต่ผมไม่เข้าใจจะเป็นหัวเป็นส้วมอย่างงี้วะ โอ้โหเจ็บเข้ากรุกเลยแล้วตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวมันใหญ่กว่านั้นน่ะไอ้เจ้าเนี่ย ฮะ โอ้ ที่ปั๊มติดระเบิด โอ้โห จะเท่กันแล้วครับลูกพี่ นี่โดนจับแล้ว เราทำลายซิใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยถอยไป โหพวกนี้ โอ้ วิวัฒนาการเยอะเหลือเกินในพวก Skibidi อัปเกรดอะไรมาบ้างวะเนี่ย อันนี้ไตไททันมาแล้วพวกเองจบแล้ว ไม่มีเสียงก็รู้ว่าพลังทำลายล้างขนาดนี้ โอ้ เรียบร้อยเลยทีนี้ ยานแม่พังภายในพริบตา คำรามพวกเองตายหมดแน่ บอกทุกอย่าง อะไรอ่ะ เป็นไรวะ โกรธเหรอหรือว่าอะไร มาต้องไปกันแล้วทีนี้ โอ้โหระเบิดโลกได้ด้วย จะสู้พี่ไต่ไททันได้ไงวะฮะ เป็นแค่ส้วมมีแขนมีขา ฐานมันแตก โอ้โหทะยานไปเลย อะไรอะ ระเบิดตัวตายหรือว่าอะไร ระเบิดตัวตายเหรอไม่ใช่วาร์ปโอ้โหพลัง สเกลมันเวอร์จังวะซีรีส์นี้ สเกลโคตรเวอร์เลย เอาไงทีนี้พี่ไททันเราจะสู้ได้ไหมเนี่ยเอ้ย เฮ้ย ชาร์จพลังเหรอ แย่แล้วกูตายแน่ กูโกรธแล้ว มาเลย เฮ้ย ยิงลำแสงไหม ไม่ยิงเอาหนูยิงลำแสงคำราม ยิงลำแสงจริงด้วย พลัง อลังการจัดเลย ตายแน่ บอกไงก็ต้องตายอย่างเงี้ยอ้าวไม่ตายอีกเหรอ ตายอ่ะ หรือว่าทัน ตาย เฮ้ย มีไม้ตายว่ะระเบิดพีชีพ ต้องหนี โอ้ยนี่ก็ขำใหญ่ ให้หัวหน้าดูสิ อะไรเนี่ยจีเหลี่ยม จีเหลี่ยมคืนชีพใช่ไหมเนี่ย และผมว่าในคอมเมนเซอร์จะชุบชีวิตหรืออะไร นี่ไม่รู้ทุกคน น่าจะ ไอ้ใครก็ไม่รู้ที่กำลังเดินมาเนี่ยเลยดู ใครคนนี้คือใคร หรือเป็นหัวหน้าใหญ่น่าจะหัวหน้าใหญ่มั้งที่เดินมาหาเจ้าเนโครเฟนเซอร์เนี่ยปกตอนนี้เป็นสคริปต์เป็นสปรีพันทุกคนขออภัยน่าจะเป็นสปีกเกอร์แมน เปิดเพลงสมันเลย แล้วชิลเหลือเกิน เสียงที่คุ้นเคย ปลามาแล้วล่วง เฮ้ย มันใส่นี้ไม่เหรอมันใส่หูฟัง โอ้โห พี่โม่งมาแล้ว เผาให้ลาบ แย่แล้วพี่คนนี้ไม่รอดแน่ อะไรกัน ผมว่าไททันสปีกเกอร์แมนตามหน้าปกแล้ว แบบร่างพี่ดำ ร่างสูทดำทุกคน ดี จริงเลยผมว่าสเกลพลังของสปีกเกอร์แมนน่าจะอ่อนสุดแล้วนะครับในซีรีส์นี้ สู้พวกทีวีสู้พวกไตรไม่ได้เลย เจ้าสปีกเกอร์แมนอะ ถึงมันจะอัปเกรดดูเท่ก็เถอะ ไฟไหม้ตูดไม่ใช่ไฟไหม้กา โอ้ พี่แกก็โชว์เทพเลยเผื่อว่าตอนแรกโชว์เทพเลย คนนี้ก็รอดไป อะอะไร พวกวาร์ปนี่หว่านี่มันวาร์ปพลังวาร์ป โอ้ยรำคาญ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ ไมโครโฟน ให้ท่านไมโครโฟนมาทำอะไรตรงนี้ โอ้สามารถจับเสียงได้ จริงเลย เอ้ยสองคนนี้คอมโบกันก็ใช้ได้อยู่นะ เอ้าจะต่อยแสดง เสียงหัวเราะแบบชั่วร้าย มาตอนท้ายคลิปแปลว่าตอนต่อไป ต้องมีตัวร้าย สักตัวหรือตัวใหม่มาโผล่มันแน่ๆทุกคนรับประกันเลยตอนนี้กลับมาเป็นฝั่ง cameraman บ้างแล้วทุกคนโหไม่เห็น cameraman ตั้งนานแล้วเนี่ย ปกติเห็นแต่ทีวีแล้วก็ speaker โหนี่บุกมาถึงการทับ cameraman เลย อะไรเนี่ย เจาะทะลุเต็มๆแต่ไม่ตายด้วยที่แน่ๆโอ้รู้แล้วไอ้นี่ไอ้เครื่อง นี้นะเป็นกระสุนแบบ กระสุนล้างสมองคล้ายๆ กับพวกชีวิตที่มันใช้ปรสิตแต่นี่เป็นกระสุนล้างสมองทวนใช้เครื่องจักร ในการ โอ้ แต่โทษที ดันไป ใช้กับพวกตัวกระจอก หน้ากากอีกาทุกคน หน้ากากอีกาชีวิตดี <laughs> แม่ง มาเต็มเลย จริงๆนะลูกกระจอกพวกนี้ทำอะไรได้วะส่งมาเนี่ย มา เนี่ยทำไมทุกคนถ้าเกิดมันใช้กระสุนล้างสมองพวกตัวใหญ่ๆจบชนะไปแล้ว ใช้กับพวกบอสอย่างเงี้ย ไอ้นี่ไงผี ไอ้ skibidi ผีเอ้า พลังอะไรเนี่ย ตัวเล็กแค่นี้แต่ พลังโคตรโกงแย่แล้วโดนล้างสมองใช่ไหมเนี่ย โดนตัวเล็กนี้ไป จับอ้าว โกงโคตรโกงอ่ะตัวเนี้ย นี่ไงโดนยึดร่างเรียบร้อย เกมจะเปลี่ยนเล็กน้อย มันด็อกเตอร์นี่ว่า ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet โอ้ มาแล้วครับ กีเหลี่ยมจะคืนชีพใช่ไหม อ้าวเดี๋ยว โอ้ คือต่อแขนให้ต่อแขนตัวเองใหม่ เละเลย และฆ่าทำไมด็อกเตอร์ ฆ่าด็อกเตอร์ทำไม ด็อกเตอร์ก็ ทำไมจีแมนมันตัวเล็กนิดเดียววะ มาเทียบกับพวกไอตัวรุ่นใหม่แม่งตัวเล็กเลย เนี่ยคืนชีพ ใช้พลังของไอ้โปรเฟสเซอร์คืนชีพขึ้นมา ตื่นขึ้นอีกครั้ง G-Man คืนชีพชื่อตอนอย่างเงี้ยแหละ G-Man คืนชีพมาแล้วจะทำอะไรได้วะมันเป็นรุ่นตัวกระป๋องมาแล้วอะ G-Man มันก็ตกกระป๋องมาแล้ว เอานี่ มันจบแล้วเพื่อนโดนล้างสมองไปแล้ว เออ เจอเสียงเข้าไป โอ้โห แย่แล้วทีนี้ โอ้โหทีนี้สปิเกอร์แมนมันแบบ พลังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย เอ้ย มุมมองของไอ้แบบสปิเกอร์แมน เจอแบบนี้แหละ เจอแบบทีวีแมน เอาไงต่อทีนี้ นี่คือจะไปบุกที่ไหนกันวะเนี่ย แต่ที่แน่ๆคือที่ที่อันตรายแน่นอน พวกเราไม่ดี เฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวนะ โยว่าพี่แกโดนผนึกอยู่ที่นี่ตลอด จะว่าไปซีรีส์นี้มันมี cameraman ปรากฏตัวบ้างอย่างนั้นทุกคนนะผมจำไม่แน่ใจจำไม่ได้ตอนเก่าๆแบบ cameraman มันเคยปรากฏตัวมาในซีรีส์นี้บ้างไหมทุกคนแบบซีรีส์ของคุณ Virlance เนี่ยผมจำไม่ได้นะ จำไม่ได้ว่า ซีรีส์ของคุณ Virlance เนี่ยไททัน cameraman เคยปรากฏตัวมาสักครั้งหรือเปล่าแต่นี่อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ เปิดมาก็เจอนี่เลยไอ้เจ้าผี ไอ้พวกนี้เอ้ไอ้ตัวซ้ายสุดคือตัวอะไรวะ ตัวซ้ายสุดจำไม่ได้แล้วลืม แต่พวกเอง น่าจะไม่รอดหรอกถ้าเกิดไม่มีไททันมาช่วย เงียบๆนะเว้ยตามสูตรสไตล์แอบซ่อนอะไรบางอย่างก็ต้องเหยียบกิ่งไม้แต่คง หรือเป็นแบบนี้แหละทุกคนแบบให้ศัตรูมันรู้อะ โหพลังจิตเคลื่อนย้ายเลย ฮะ เอ้ยยังหลบกันอีก เองตายไปแล้ว โอ้โห เมตาตัวตึงกลับมาแล้ว ลูกพี่แคมเมราแมน ผู้ที่ เป็นตัวตึงของเรื่องหลัก มาปรากฏตัวตึงในเรื่องนี้บ้าง ให้ลูกพี่ดึงบอลทิศเอาก่อน อะไรอ่ะเฮ้ย โอ้ยเจ้าไอ้นี่ เฮ้ยต่อยไม่ได้ด้วยโอ้โหพลังอะไรขนาดนี้น่ะ มันโหดจังไว้ตัวเนี้ย ยิงยังไม่ตายอีกโอ้โห เอาหลบได้ โอ้โห ตัวเล็กแต่มันสู้ระดับไททันได้อะ เอ้ยลูกพี่ เอ้ยเอาว่ะ ดาบอย่างเท่เลย tri titan โหนอกโลก ไททันมันอยู่ไหนมันเนี่ยสรุป คือมันหนีออกมานอกโลกอ่ะ หรือมันกำลังซ่อมแซมตัวเองอยู่ สเกลพลังระดับโลก <laughs> ซีรีส์นี้ อุ้ยอัปเกรดร่าง3โอ้โห กลายเป็นสีขาวเป็นสีขาว จะลงไปยังพื้นโลกและช่วยไอ้เจ้า Titan Cameraman ได้หรือเปล่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องได้นะทุกคน เพราะระดับแค่ไมโครโฟนเนี่ยมันจะทำอะไรได้ นะ เป็นแค่ไมโครโฟนที่ถูกล้างสมองจริงๆไม่ต้องถึงมือพี่ไททันหรอกนะจริงๆ เสียงขึ้นกระแทกเสียงโอ้โห วิ่ง โอ้โห แต่ฟันไม่โดนเด็กพี่ อะไรเนี่ย ปะทะพลังกันใช่ไหมเนี่ย ปะทะพลังกัน ลูกพี่สัมผัสได้แล้วพวกเองกำลังสู้กันอยู่ สู้ด้วยความเร็วแสง ฮอต อะไรฟ้าๆข้างบนอุ้ยมีใคร ทุกคนเงียบผมก็เงียบ โอ้โห ขึ้นกระแทกอย่างรุนแรง นับวันนะครับทุกคนนะซีรีส์จะยิ่งกว่าอนิเมะนะการต่อสู้เนี่ย เดี๋ยวจะพรุ่งนี้มารับตัว คุยอะไรกันบางอย่าง เอาวาร์ปกลับไปแล้ว พร้อมกับเจ้าไมโครโฟนด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ศัตรูคู่แค้น เจอกันมาตั้งหลายต่อหลายซีรีส์แค้นกันตลอด จีแมนคืนชีพแล้ว มา cameraman ไม่มีคนอยู่เฉยไอ้เจ้าศัตรูตัวฉกาจของตู ทุกคน ผมมีความคิดขึ้นได้นะ ถ้าเกิด เพราะยังไงคุณดาฟบูมเนี่ย เหมือนสามช่องหลักๆ ก็คือมีคุณดูมซีโอ คุณดาฟบูม แล้วก็คุณ Virlance เนี่ย เหมือนจะเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเหมือนแบบเขาก็เป็นเพื่อนกันก็ น่าจะมีเค้าโครงที่แบบว่ามาจากกัน ผมเดานะซีรีส์ไอ Virlance เนี่ย คือเป็นซีรีส์ที่อาจจะเป็นยุคอนาคตนะครับ จากที่คุณดาฟบูมสมมุตินะ คุณดาฟบูมได้ทำฉากจบของซีรีส์ Skibidi Toilet แล้ว และซีรีส์ของคุณ Virlance นี่อาจจะเป็นยุคอนาคตจากที่ ตอนจบของคุณดาฟบูมก็ได้นะครับทุกคนนะ อาจจะเป็นยุคอนาคตอีกหลายหลายปีนะครับนะของจักรวาลดาฟบูม อันนี้ก็แค่มโนไปด้วย ไม่มีอะไรมากหรอกนะทุกคนนะก็เป็นไปได้นี่เป็นยุคอนาคตของซีรีส์หลักของคุณดาฟบูมนะที่ผมคิด แต่เนื้อเรื่องเนี่ยบอกเลย ผมก็ไม่ในเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนนะแต่การต่อสู้เนี่ยมันจะอลังการขนาดนี้เลยนะอลังการมากนะมีการคืนชีพกลับมานะก็ไม่รู้ว่าตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ ถือว่าโอเคนะครับนะโอเค ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งกันด้วยนะครับนะ แล้วเกิดมีชื่อตัวไหนหรือ ตัวอะไรที่ผมเรียกไม่ถูกก็บอกกันได้นะครับว่าไอตัวขาวๆหรือว่าไอตัวใหญ่ๆตัวไททันหรือตัวเล็กๆตัวไหนชื่ออะไรก็บอกกันมาได้นะโอเควันนี้เจอกันครับบ๊ายบาย